สวัสดีค่ะ วันพระประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันพระในเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีทั้งหมด สี่ วัน ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง วันจันทร์ที่ สาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้น แปด ค่ำ เดือน สิบเอ็ด ปีขาน สอง วันจันทร์ที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือน สิบเอ็ด ปีขาน และวันพระนี้ตรงกับวันออกพรรษาด้วยค่ะ สาม วันอังคารที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แรม แปด ค่ำ เดือน สิบเอ็ด ปีขาน และวันพระวันสุดท้ายในเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แรม สิบสี่ ค่ำ เดือน สิบเอ็ด ปีขาน และนี่คือวันพระในเดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คติธรรมวันพระนี้ คนธรรมดาทั่วไปนั้น เมื่อทำบุญก็อยากที่จะได้บุญ ส่วนคนที่มีปัญญานั้น ทำบุญก็หวังที่จะเกิดในภพใหม่ที่ดีกว่าเดิม แต่ชาวพุทธแท้จริงนั้น ทำบุญเพื่อการปล่อยวางกิเลสอย่างสิ้นเชิง คติธรรมจากท่านววชิระเมธี ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามและรับชมค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ